เพื่อนๆ วันนี้ป้าก้อยก็ ไม่ได้ขึ้นเขานะคะ ป้าก้อยก็จะไปเยี่ยมเพื่อนที่มาจากประเทศไทยค่ะ
เอ้ยมืด ทำไมมันมืดมืด
วันนี้ป้าก้อยมา
อย่าเดินไปที่ถนนมากป้าก้อย
ค่ะ ป้าก้อยก็ มาถ่ายเก็บวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ นี่ก็ป้าก้อยก็จัดเต็มนิดนึง
อืม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เอาเลยป้าก้อยดิมันสว่างอะกว่า
ฮัลโหลค่ะสวยจังเลยค่ะ น้องวาสวยค่ะวันนี้
<laughs> สวย
ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแล้วไปเจอกันที่ระหว่างทางต่อนะคะ
พาชมวิววันนี้
ค่ะ เขาบอกว่าป่าไหนนะที่มันมีหมีอะ
เหรอ
แต่ดูหน้าบอกว่าไม่มีหรอกอะไรอย่างนี้
ทางไหน
แต่มีคนเขาบอกว่าเจอหมี
มันจะเดินลงมา
ที่ฟอร์โฟสนะคะ
แถวนี้เหรอ
จัก โอ้ยสวยจังเลยตรงนี้อุ้ย
มันก็มีนะป้าก้อย เพราะว่าบางทีแบบมันเดินหลงมาก็มี นี่แหละที่หนูกลัว
เพื่อนดูตรงนี้สวยค่ะ
ถามว่าเข้าป่ากลัวอะไรคือ
แต่ที่ป่าน้ำฝนอยู่นะมันบังวิวฉันแบบ ไอ้นี่มากเลยอะ
มันต้องปัดไงคะ คือถ้า เจอกวางมูสอะไม่เท่าไหร่แต่เจอหมีอะวาสลบก่อนนะ <laughs> ว่าป่านี้เนาะน่ามีอยู่
ชีวิตก็จะติดแต่เห็ดแล้วนะ เนี่ยป้าก็ชอบรั้วบ้านที่มันเตี้ยๆสีขาวอย่างเงี้ย ตอนนี้แดดออก ตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ถึงอะไรแล้วเอ่ย ตรงไหนก็ไม่รู้น่ะแต่ว่าเห็นมันตรง เขาสวยๆก็เลยถ่ายวิวให้เพื่อนๆดู ว่าขนาดกลางๆกำลังโอเคนะ
อืม
ถ่าย
อะไรกลาง
กล้องมันจะมี3ระดับใช่ไหม
ๆอืม ชิชิชิ
โอ้นี่ไงตรงนี้ไงที่เขาตกปลาแซลมอนนะเพื่อนๆนี่ราคาน้ำหลากอย่างนี้นะคะ
ตามไอเนี่ย แม่น้ำเขาจะตกแม่ตามแม่น้ำ
ค่ะจะตกปลาแซลมอนจะตกตามแม่น้ำเหมือนน้ำมัน เหมือนน้ำตกอย่างนั้นอะ
ไหล น้ำไหล
น้ำไหลค่ะ อันที่เป็นก้อนขาวๆนี่คือหญ้านะคะเนี่ย ไว้สำหรับงัว
สำหรับวัวสำหรับแกะ
สำหรับวัวสำหรับ แกะหน้าหนาวโอ้ตรงนี้สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ
สวยเนาะ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้ดูวันนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ระหว่างทางไปบ้านเพื่อนเมื่อวานนี้เพื่อนเขามาจากประเทศไทยนะคะ วันนี้ไม่มีของอะไรมาฝาก เพื่อนที่มาจากประเทศไทย ป้าก้อยเก็บเห็ดก็เอาเห็ดมาฝากเขาละค่ะ เมื่อวานนี้วาน้องตรีป้าก้อยไปเก็บเห็ดกันเห็ดทั้งหมดก็เอามาฝากเพื่อนนี่แหละค่ะแต่ว่าไม่รู้สามีเขาจะไล่ออกจากบ้านหรือเปล่า
มันก็ผ่านนะบุหรี่ส่งใคร <laughs> อยากหัว
สวัสดีค่ะ น้องมาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ ป้าก้อยก็เก็บวิวป้าก้อยก็เก็บวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็มันอาจจะไม่ค่อย เป๊ะมากเพราะว่าเราถ่ายในรถอะค่ะ มันอาจจะมีไหวบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูวิวกันต่อเลยค่ะ ไปกันเลย
ตลอดใช่ไหม
เนี่ยป่าเนี่ยโอ้ถนนสวยว่ะ ป้าชอบแบบว่ามีแบบ อะไรที่มัน
ฟินมากค่ะ
ป้าเราสงสัยน้องคนนั้นว่าโทรศัพท์น้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะทำไมเสียงเขาไม่ได้ยิน เราก็ลองเปิดดูแล้วว่าโทรศัพท์เรามัน เปิดเสียงมันได้ยินนะเนาะ
ป้าก้อย
สวยจังเลยค่ะ สวยนะ ถนนที่จะไปน้ำซุดก็เหมือนกันนะถนนสวยนะ เออ เออตอนนี้สวยจังเลยอ่ะ โอ้ย สุดฟินเลยค่ะ เพื่อน นี่ค่ะ เนี่ยป้าแตะกระจกไว้เลยสวย กันนะ
อืม
ไลฟ์ของใครของวาหรือของป้าก้อย
ให้ของป้าก้อยก็ได้
ป้าก้อยกำลังเก็บว่าป้าก้อยก็ อีกประมาณสักเท่าไหร่จะถึงคะเนี่ยเราขับรถมาชั่วโมงกว่าแล้วมั้งหรือไง
ต้องดูก่อนประมาณ26 นาที
ประมาณ26 นาทีก็จะถึงบ้านเพื่อนค่ะ ดูสองข้างทางดู อันนี้เป็นฟาร์มนะคะเนี่ยอุ้ย ฟาร์ม
แดดออกจังเลยดีจังเลย
หมดละจริงนะ ปรับกล้องก็ต้อง
Om 600 meter, hold til høyre ved veiskillet.
อุ้ยข้างหน้าสวยจังค่ะเพื่อนๆ
เออได้เหรอ
ให้เพื่อนได้ดูวิวเพลินๆนะคะเพื่อนๆ
Hold til høyre ved veiskillet.
Hold til høyre ved veiskillet. Høyre ไหนเนี่ย
โอ้ฟิน
เอาไม่ใช่ตรงเมื่อกี้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
ตรงที่รถมันเลี้ยวเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย อืมป้าก้อย
เฮ้ยเฮ้ยละ เฮ้ยละทางขวาไม่ใช่เหรอ
อืม
มันเลยมาแล้วเหรอ
ก็รถออกเมื่อกี้ไง หนูว่านะ
อ้าวเฮ้ย
แล้วเมื่อกี้อ่ะ แม่นอย่าบอกว่า บอกผิดหรือเปล่าเนี่ย
Om 600 meter, hold til høyre.
Hold til høyre.
ยังไม่ถึงหรือเปล่า
600 meter
เอออย่างนี้ละมั้ง มันจะมี สวยค่ะ เออมันจะอย่างนี้แหละ
ขับรถก็11 11เลยป้าก้อย
อ๋อ
ดิ้งดิ้ง
อ๋อ11อะไรวะ
นาฬิกา11 11
11คืออะไร
เอานาฬิกามัน11นาที11 klokka 11กับ klokka 11กับ11
อืม11 นาที
klokka 11กับ11งงกับตัวเองนะ หลุมเยอะจังเลย
ก็มันเป็นฟาร์มนี่คะบ้านคุณติ๋มก็มีฟาร์ม
อ๋อเหรอ
เป็นฟาร์มเข้าไปเนี่ย สวยค่ะเพื่อนๆฟาร์ม นี่เขาก็จะเลี้ยงโคนมนะคะเลี้ยงแกะ เอาขนแกะแล้วก็ปลูกหญ้าให้แกะกินให้วัวกิน ทางเข้าบ้านก็สวยจัง
ขับมาถูกไหมล่ะคะเนี่ย
เข้าบ้านใครก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้
ไปจอดหน้าบ้านเขาจ้าเอใช่หรือเปล่าเนาะ
ออกมาเอ้า
เอ้ามีผู้บ่าวหล่ออะไรเงี้ย <coughs> จะหาให้แตกเลยอ่ะ จะขำให้หนักเลยอ่ะ
แต่หน้าบ้านก็มีทะเลนะอันนี้ก็จะมีแนวโน้มมันจะใช่หรือเปล่า
อันนั้นอันนั้น ว่าไม่เคยมาดอกเด้อเอ้ยได้ ใช่ไหม
Ta til høyre.
ลิสเอ่ยซุนอะไรเนี่ย ไปก่อนนะจ๊ะ
มันจะไม่คิดโทรหาเจ้าของบ้านเขาบ้างเลยเหรอ
อืม
เก่งอะนะไปถึงหัว
ยังไงปะ ซื้อกี่ปีนะ
ปีกว่าเองปีกับ8 เดือน
เหรอ
ติดแบบโอ้ยสวยจังเลย
เอ้าทำไมมันยิ่งขับยิ่งขึ้นเขาเนี่ยงงมากเลยนะเนี่ยหนูอะ
Om 600 meter, ta til venstre.
ซ้ายเลี้ยวซ้าย เออ Venstre.
Venstre.
Venstre อย่างนี้ เดี๋ยวป้าก้อยจะต้องเล่าตอนสอง
เล่าถึงประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอ
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวป้าก้อยจะตอบ
ใน moment ฟินฟิน
อือฮึนั่นแหละค่ะ
moment ที่ ช่วงมีความสุขช่วงและช่วงที่ไม่มีความสุข
ค่ะ ป้าก้อยก็อยากจะแชร์ความรู้สึก ดีๆ แล้วก็ ที่ มีความสุข ให้เพื่อนๆ ได้ฟัง เดี๋ยวเขาก็ว่าป้าก้อยทิ้งช่วงยาวอีกป้าก้อยนึกไม่ออก
<laughs>
<laughs> โอ้ยดูวิวเพื่อนๆ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
อันนั้นเป็นเกาะกลางน้ำนะคะ เนี่ย เวลา
เป็นบ้านพักตากอากาศ
มันเป็นเหมือนบรรพตากอากาศ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะใช้เรือข้ามมาเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะสวยอุ้ย
โอ้เนี่ยขับขึ้นเขาเลยเนี่ย แต่เราขับอยู่ที่60ค่ะ
นี่เพิ่งออกจากบ้านมาได้ประมาณสัก10 นาทีเองนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือเขาเรียกโฟร์โฟร์ค่ะ
นี่เหรอเขาเรียกโฟโลโฟเราไม่เคยผ่านมาทางนี้สักทีนะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยแล้วแถบตรงแถบ